สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปหมอนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันค่ะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการทำต่อไปกันนะคะ หลังจากที่พับได้แบบนี้ทั้ง3เส้นแล้วนะ ให้เอาริบบิ้นมาวางนะคะ ทับกันแบบนี้ค่ะ 1 2 3 แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เอาเส้นตรงกลางค่ะ ไขว้กันแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มจากฝั่งขวาก่อนค่ะ เส้นนี้นับเป็นเส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3นะคะ ฝั่งขวามือ ทางซ้ายก็นับเหมือนกันค่ะ 1 2 3 นะคะ เอาเส้นที่1นะคะ พับไปทางซ้ายไว้ใต้เส้นที่2 แล้วผลักขึ้นมาไว้บนเส้นที่3ค่ะ ทางซ้ายนะคะ ให้เอาเส้นที่1วางไว้บนเส้นที่2 สอดใต้เส้นที่3แล้วเอามาวางไว้บนเส้นที่4ค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ จบในรอบที่1ค่ะ รอบที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่1ไว้ใต้เส้นที่2ทับเส้นที่3ด้านซ้ายมือค่ะ เส้นที่1ทับเส้นที่2ทับเส้นที่2นะคะ สอดใต้เส้นที่3แล้วเอามาวางทับเส้นที่4จบรอบที่2ค่ะ รอบที่3นะคะ เส้นที่1ไว้ใต้เส้นที่2ทับเส้นที่3ระหว่างที่ทำก็ค่อยๆดึงไปด้วยนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ เส้นที่1ทับเส้นที่2ไว้ใต้เส้นที่3นะคะ แล้วก็ไว้บนเส้นที่4ค่ะ ได้3รอบแล้วนะคะ ให้เอาเหรียญใส่เข้าไปค่ะ ทำรอบที่4กันนะคะ เส้นที่1ไว้ใต้เส้นที่2ค่ะ ทับเส้นที่3 เส้นที่ 1 ทับเส้นที่ 2 ไว้ใต้เส้นที่ 3 เส้นที่ 1 นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เส้นที่ 1 ทับเส้นที่ 2 ใต้เส้นที่ 3 แล้วก็ไว้บนเส้นที่ 4 นะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เขาก็จะเป็นรูปทรงของเขาค่ะ จบในรอบที่ 4 นะคะ ทำรอบที่ 5 กันค่ะ เส้นที่ 1 ใต้เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 3 เส้นที่ 1 ทับเส้นที่ 2 ค่ะ ใต้เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเลยค่ะ จบรอบที่ 5 นะคะ ทำรอบที่ 6 กันค่ะ เส้นที่ 1 ทับเส้นที่ไว้ใต้เส้นที่ 2 ขอโทษค่ะ ไว้ใต้เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 3 เส้นที่ 1 นะคะ ทับเส้นที่ 2 ไว้ใต้เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ จบในรอบที่ 6 นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการสอดเก็บริบบิ้นกันนะคะ เริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะคะ เส้นที่ 1 สอดตามแนวเลยค่ะ เราจะทำการสอดทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ เพื่อที่ริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะคะ ในรอบที่สองค่ะ เมื่อสอดครบทั้งสองครั้งแล้วนะคะ ให้ตัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานรูปหมอน น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ